สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Hello hello everybody Terve kaikille สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้พามาชมร้านค้านะคะนี่ เปิดวันแรกแบบว่าคนแบบว่าต่อคิวกันยาวไปถึงนู้นเลยค่ะ ที่ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ชื่อร้านชื่อว่า Normal นะคะ เข้าไปข้างในกันเลยจ้า ไปดูข้างในเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่สินค้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยาสระผมทรีทเมนต์ก็จะมีของประมาณนี้ค่ะ มีที่คาดผม ครีมกันแดด อันนี้จะเป็นแชมพูแห้งนะคะ เคยซื้อไปแล้วรอบก่อนใช้อยู่ประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเพราะว่าลืมค่ะว่าตัวเองมีนะคะ จะมีหลายกลิ่นเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ลองไปซื้อใช้กันดูนะคะ อืม มีหลายแบบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีผ้าแบบว่าคลุมผมด้วยนะคะ ยาสระผมทรีทเมนต์ อันนี้เป็นที่ม้วนผมก็มีนะคะ ที่เป็นโลม้วนผมค่ะ นี่เป็นประมาณนี้ค่ะ เยอะมากเลยใช่ไหมคะ ทุกคน เยอะจริงๆนะคะ มีหลายแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็จะมีพวก อ่า ที่บำรุงผิว ลุง แล้วก็บำรุงผม นี่บำรุงผมนะคะ จะมีเป็นครีมย้อมผมค่ะ ยางรัดผม มีประมาณนี้ตามที่ถ่ายมาเลยนะคะ มีกรรไกรตัดผมด้วยค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์การทำสีผมนะคะ อืม แชมพูก็มีเยอะมากเลยค่ะ มีทั้ง treatment conditioner นะคะ มีหลากหลายให้เลือกซื้อกันเลยนะคะ ลองไปเลือกซื้อกันเลยค่ะ นี่ที่ม้วนผมที่หนีบผมเราก็มีนะคะ ทางร้านก็มี เข้าไปก็จะประมาณนี้ป่ะ การเดินดูนะคะ การจัดร้านก็จะเป็นเหมือนอีเกียนะคะ เคยเป็น เคยไปอีเกียกันไหมคะ ก็จะเดินไปไปทางเดียวเลยนะคะ ไม่มีทางออก มีรองเท้าด้วยค่ะ สามยูโรเก้าสิบ ดูค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นรูปแตงโม แล้วก็จะมีเป็นรูปนกตัวนั้นนะคะ นกอะไรขายาวๆก็เรียกว่านกอะไรนะคะ นี่ อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ สำหรับช่วงหน้าร้อนแบบนี้ไปเที่ยวชายหาดนะคะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ กลมๆนี่ มีครีมอาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นหวียางรัดผม แล้วก็จะมีที่ อ่า กิ๊บหนีบผมนะคะ นี่มีประมาณนี้เลยค่ะ เยอะมากเลยถ่ายที่แบบว่า โอ้ อันนี้ถ่ายผ่านๆก็ยังเยอะมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์การทำสีผมค่ะ กิฟที่ร้านนี้แบบว่าถูกมากเลยค่ะ แค่สี่ยูโรห้าสิบเซนต์เองนะคะ วันก่อนนั้นไปซื้ออีกร้านหนึ่ง ยี่สิบยูโรค่ะ โอ้ยแตกต่างกันมากเลย ถ้าซื้อร้านนี้ได้ไปเลย สี่ชิ้นนะคะ ร้านนั้นได้แค่ชิ้นเดียว ถูกมาก ทำไมคิดไม่ได้ว่าร้านนี้มีขายที่ร้านนี้ค่ะ นั่น อีกอันหนึ่งก็สองยูโรหกสิบเองแบบว่าถูกแบบว่าถูกถูกใจมากเลยค่ะ ใครที่อยู่ finland ลองไปหาซื้อที่ร้านนี้ได้นะคะ แบบว่าราคาแบบว่าถูกใจโดนใจเลยค่ะ ที่ร้านนี้ก็จะมีสินค้าให้เลือกทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ วัยรุ่นหนุ่มสาวแบบว่าชอบเข้ามาซื้อมากเลยค่ะ ตอนนี้ไปหยิบตะกร้ามาแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้ออะไร เพราะว่ารอบก่อนไปแล้วค่ะ หยุดไม่แบบว่าอดใจไม่ได้ค่ะ ต้องไปหยิบตะกร้ามานะคะ อันนี้คืออุปกรณ์การเซลฟี่นะคะ เป็นขาตั้งกล้องค่ะ นี่แบบว่ามีหลากหลายให้เลือกซื้อเลยใช่ไหมคะนี่ ซุ้มนี้เป็นยาทาเล็บนะคะ เยอะมากเลยหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ฝั่งตรงข้างหน้านะก็จะเป็นพวกบลัชออนค่ะ ขนตาปลอมอะไรแบบนี้นะคะ มีหลากหลายให้เลือกซื้อเลย อืม มีพวกมีดโกนไว้กันคิ้วอะไรแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์นะคะ อะไรนะ มัสคาร่าค่ะ นี่โซนนี้จะเป็นเล็บปลอมค่ะ ใครที่ชอบทำเล็บนะคะ ก็จะซื้อไปติดเล็บยาวๆนะคะ คนที่นี่ชอบทำเล็บกันค่ะ อืม เยอะเลย อันนี้จะเป็นเหมือนว่า อะไรนะ อ่า ครีมรองพื้นค่ะ นี่คิดไม่ออก มีตุ๊กตาด้วย เห็นไหมคะ มีคนมาเดินซื้อเยอะเลยค่ะ มีสำลีอะไรแบบนี้นะคะ ผ้าอนามัยก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ เข้ามาที่มาร้านนี้แบบว่าได้ครบทุกอย่าง ไม่มีแค่ของสดเท่านั้นเองค่ะ พวกผักผลไม้แบบนี้ แต่ว่าของใช้ พวกแบบนี้เครื่องสำอางอะมีเยอะมาก หาซื้อได้ที่ร้านปกติไม่มีค่ะ มีแบรนด์ที่ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่มีนะคะ ราคาก็ย่อมเยาด้วยค่ะ ไม่ได้แพงนะคะ อืม นี่อันนี้เป็น เซตของแบบว่าของเด็กนะคะ มันจะมีพวกกิฟต์อะไรน่ารักน่ารักเลยนะคะ อืม กิฟต์น่ารักมาก ลายต่างๆของเด็กนะคะ ก็พยายามถ่ายไม่ให้เห็นหน้านะคะ แต่บางทีก็เห็นมาบ้างแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ อ่า ที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ อืม หลากหลาย อืม อันนี้พวกเป็น เหมือนเซรั่มนะคะ รอบก่อนซื้อตัวนี้ไปใช้นะคะ ใช้ยังไม่หมดเลยค่ะ แต่ว่าซื้อครีมมาเยอะ มาตุนเยอะก็เลยไม่รู้จะใช้ตัวไหนก่อน ตอนนี้ก็ไปเซอร์ใหม่นะคะ ลดราคาไปตุนมาอีก อันนี้เป็นหน้ากากค่ะ หน้ากากมาร์กหน้านะคะ มีถุงเท้าน่ารักน่ารักเลยค่ะ นี่โซนนี้จะเป็นสำลีนะคะ เยอะมาก แล้วก็มีคัตเติ้ลบัดใช่ไหมคะ ที่ไว้ปั่นหูเนาะ โฟมล้างหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ มีครบทุกอย่างที่โรคสิวที่อะไรแบบนี้ มาร้านนี้จบที่เดียวเลยนะคะ อืม ยังมีอีกเลยค่ะนี่ ที่มาร์กหน้านะคะ อาจจะเวียนหัวบ้างนะคะทุกคน ถ่ายแบบว่า อันนี้เป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีที่คาดผมเนาะ ไปกันต่อเลยค่ะ มีอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ทั่วร้านเลยนะคะ น่าจะได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เหลืออีกครึ่งนะคะ เหลืออีกครึ่งร้าน มันมีคนเยอะเนาะ แล้วก็ถ่ายแบบว่า เราก็หลบๆคนนะคะ ไม่ให้เห็นหน้าเนาะ มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเวียนหัวไปแล้ว นี่อันนี้โซนของคุณผู้ชายแล้วนะคะ พวก โฟมล้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นโกนหนวดโกนอะไร น้ำหอม อะไรมีที่ครีมโกนหนวดนะคะ นี่เรามาเจอแล้วป๊อปคอร์นของเราค่ะ อร่อยมาก นี่อร่อย ต้องจัดเลยค่ะ ไปเจอแล้วต้องจัดนะคะ สองยูโรแปดสิบเซนต์ค่ะ จำไม่ได้ร้านที่เคยไปซื้อมาน่ะ ราคาเท่าไหร่ น่าจะราคาเท่าๆกันเนี่ยนะคะ อ๋อ เท่าไหร่คะ ร้อยกว่า ร้อยกว่าบาทนี่แหละเนาะ สองยูโรแปดสิบ มียาสีฟัน แปรงสีฟันแบบธรรมดา แล้วก็มีเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ น้ำยาบ้วนปาก เริ่มเวียนหัวกันยังคะทุกคน <laughs> ถ่ายแบบว่าได้เวียนหัวมาก คนเยอะไงคะ ก็รีบๆถ่ายๆมา อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกน้ำยาล้างจานนะคะ อันนี้เป็นน้ำ เป็นไอ้ก้อนที่ไว้ล้างจานในเครื่องล้างจานนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้ที่ชี้ให้ดูนะคะ แล้วก็แวนิสนะคะ ที่ใช้เป็นผงซักผ้าขาวนะคะ ผ้าที่ผ้าที่เลอะๆนะคะ นี่มี มีของใช้ แล้วก็มีพวกขนมช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะคะ นี่มาเลือกซื้อกันแบบ คนซื้อเยอะมากเลยนะคะนี่ คนเข้าเรื่อยๆเลยนะคะ ขายดีมาก รอบก่อนมานะคะ นี่ก็มีของเล่นเด็กด้วยนะคะ รอบก่อนมาทุกคนมีกะลา กะลาที่เป็นแบบว่าที่เป็นมะพร้าวแก่ของเรานะคะ แล้วเราผ่าครึ่งใช่ไหมคะ เขาก็มาทำเป็นแบบเป็นจานแบบนี้นะคะ เอามาขัดขัดขัดสวยๆนะ แล้วก็ทำเป็นจาน บ้านเราก็เคยใช้ใช่ไหมคะ แบบเป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวใช้ นี่อันนี้จะเป็นโซนของกินด้วยนะคะ ตัวนี้ก็หยิบมาอยู่นะคะทุกคน ลองเอามาชิมดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยไหม มีรสสตรอเบอรี่กับแอปเปิลค่ะหยิบมา แล้วก็มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยนะคะ โน่นอยู่ข้างๆกันฝั่งนู้น ลองเอามาชิม มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ ร้านนี้ก็มีเครื่องดื่ม มีทุกอย่างให้เลือกสรรกันเลยค่ะ อันนี้ขนมตรงนี้จะเป็นเหมือนขนม เอ บี ซี บ้านเราเลยค่ะนี่ ลักษณะเหมือนกันเลย แต่อันนี้เป็น เป็นรูปอะไรน่าจะเป็นรูปปลารูปสัตว์นี่แหละค่ะ อืม ขนมเยอะเลยนะคะ ถูกใจเด็กเหมือนกันนะคะ นี่มันว่าครึ่งหนึ่งของร้านเลยนะคะ นี่ เป็นขนม อันนี้เป็นเครื่องดื่มอะไรไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้อ่าน แค่ยกดูเฉยๆ เหมือน เหมือนเป็นไข่มุกข้างในเลยนะคะ แต่ไม่มั่นใจนะคะ นี่เป็นป๊อปคอร์นแบบที่เขาใส่ในไมโครเวฟนะคะ บ้านเราก็น่าจะมีนะคะ ใช้เวฟในไมโครเวฟ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเป็นชาหรือเปล่าเหมือนชามากเลย ก็ไม่ได้อ่านมากเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเนลทูร่านะคะ ช็อกโกแลตที่ทาขนมปังค่ะ เป็นขนมต่างๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ นั้นโอริโอค่ะ ชิ้นละหนึ่งยูโรไม่แพงเลยก็หยิบมาหนึ่ง ตีบ้านเราก็สามสิบแปดบาทนะคะ บ้านเราขายเท่าไหร่เอ่ย มีขนมเยอะมากเลยนี่นะ มีเยลลี่มีอะไรนะคะ นู่น มาเจอกันแล้ว ขนม กรอบกรอบเลยจ้า นี่อันนี้ก็จะเป็น เมล็ดธัญพืชต่างๆ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนโกแก่เลยนะคะ ซื้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะอร่อยเหมือนโกแก่บ้านเราหรือเปล่า เป็น ถั่วลิสงเคลือบ อืม มีปากกาดินสอมีได้ มีอะไรนะคะ มีได้ มีอะไรหลายอย่าง ดู มีถุงใส่ของขวัญ ร้านนี้มีครบครันเลยนี่ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ โซนนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลย อันนี้ก็หยิบมาสองถุงนะคะ นี่ตัวนี้นี่ อร่อยชอบ หยิบมาสองถุงเลยจ้า มันเป็นอะไรที่ถูกใจเราอะค่ะ ซื้อปกติก็ซื้อกินอยู่แล้วเวลาไป ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็เลยจัดมาสอง หนึ่งยูโรหกสิบค่ะ ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ ก็เลยจัดมา สองแพ็คค่ะ นี่ จัดไปเลยจุกๆค่ะ คิวต่อแบบว่ายาวมาก คนต่อคิวจ่ายเงินแบบว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ยิ่งแรกๆนะคะ ยิ่งแต่ต่อยาวเป็นครึ่งร้านเลยค่ะ ยาว แต่วันแรกไม่ได้ไปนะคะ เห็นแต่เขาเอาลงใน ในเพจนะคะ เพจของห้างน่ะ โอ้ย คนต่อคิวแบบยาวมาก ตรงช็อกโกแลตนี่ก็จะอยู่ด้านหน่อยนะคะ นี่ไปแล้วค่ะ ขนมยังเยอะอยู่เลยค่ะ ช็อกโกแลตตัวนี้อร่อยมากค่ะ นี่ไอห่อสี สีทองเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้เป็น เป็นลูกอมนะคะ ลูกอมตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกัน มีเยลลี่อีกแล้วค่ะ อืม ตอนนี้ก็มายืนรอจ่ายเงินแล้วนะคะ นี่แถวยาวไปนู่นนู่นนะคะ แถวยาวมาก อืม แถวยาวมากเนี่ยมีเครื่องดื่มมี อันนี้เป็นเครื่องปรุงแล้วนะคะ เครื่องเทศนะคะ นี่มีมีถุงสุ่มด้วยนะคะ สิบ ยูโรค่ะ สำหรับวันนี้ก็พามาช็อปนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินกันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม Thank you for watching and support my channel. Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye สวัสดีค่ะ ไปขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ Bye bye Heippa สวัสดีนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม